ครับพี่น้อง มาพอรอบดึกพี่น้องกินแล้วจังที่หาอาบน้ำ อันนี้ถ้วยแก้วคนแล้วพี่น้อง โอ้มันนี้ว่าได้พูดคุยกับพี่น้องมัดมือเลยมาเลย โอ้มา เพิ่งมีโอกาสพี่น้อง น้องนุ่งมาเล่นน้ำก็สิยากแน่จังหน่อยพากันไปหน้ามาหลัง คนละช่องพี่น้องกินคนละที <laughs> ช่ำกินน้ำกันก็กิน พี่น้องต้องเข้าใจคนละช่อง วันนี้เขาก็ได้ต้มไก่เก่านี่แหละกินกับนายอันมังเว้นน่ะมันยั่งพี่น้อง ก็เสียดาย มาอุ่นกินพี่น้อง แต่น้องนุ่งไผ่พาเขาไป อิหยังก็ไปสะพานนิตวัฒน์ไทยเล่าก็ได้ซื้อเนี่ยมากินไปแล้ว ผมมากินข้าวรอบเดึกพูดคุยกับพี่น้องคือเก่านะ แต่คอยไปเรียนน้ำนายอันมานี่ก็ รู้สึกว่าคอมเมนต์โอ้เดือดแห้งพี่น้อง
ว่า จะได้ออกไม่ที่จริง อยากรู้ว่าที่จริงมีว่า
แต่ยากรู้สึกว่ายากน้องข่อยพอสมควรอยู่พี่น้อง
อิติปะโนะมา ไม่รอ
ทั้งดีนายอันแล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
เพราะว่า
เป็นบุคคลที่เป็นคนดีคนหนึ่งล่ะ จิตใจดี
และ ข้าว
มาเรียนน้ำข่อยนี่ก็ บ่คือจังเขาเว้าให้เล่าเด้ คนอื่นอาจจะมองเราว่าเราเป็นคนแบบ เอารัดเอาเปรียบคนนะ แบบไม่ได้กินน้ำคนอื่นนั่นแต่นะ แต่หลังจากข่อยสัมผัสมาเทียสองเทียนี่ รู้สึกว่าน้องจริงใจดีเด้ เป็นคนดีคนหนึ่ง บ่ขี้เหนียว
กินข้าว กินข้าวอยู่จ้ะ
มันลองคุยโทรศัพท์ จากมุมมองที่คนมองเล่าเนี่ยก็ มันเป็นโลกโซเชียลเนาะ อาจจะเห็นแล้วเป็นคนสไตล์แนวนั้นก็มองว่าเราเป็นคน แต่กินแต่น้ำข้นขอน้ำข้นนะจากคนเบิ่งคอมเมนต์ แล้วว่าข่อยนี่ก็ หิวแสง ส่วนบักอันนั้นหิวเข่าว่าท่านพี่น้อง <laughs> สองคนบวกกันบักหนึ่งหิวแสงบักหนึ่งหิวเข่าว่าท่าน นายอันหิวเข่าแล้วข่อยหิวแสงบัดนี้ คันสิเว้าคนเฮานี่มันกัด มีเงินก็ยังอยู่ได้เนาะมันเป็นอันนี้คือความจริงเด้ แต่ว่ามีเงินก็อยู่บ่ได้คนเฮานะ เพราะว่าผู้ใดก็หิวแสงหมดนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องรู้ แสงมันก็ต้องได้มาจากความเมาพยายามหาเฮ็ดสร้างเอา บ่แม่นเฮาไปคดโกงคน บ่แม่นเฮาสิไปขอคนแบบ แต่บ่ได้มีหยังแลกนะ บ่เป็นหิวแสงบ่เป็นก็แลกด้วยภูมิปัญญาข่อยเด้ มันสมองอันน้อยนิดของข่อย แลกเอาเอง ถ้าข่อยหิวแสงแล้วข่อยไปสร้างความเดือดร้อนให้คนนะ ก็เว้าไปอีกเรื่องนึง ถ้าข่อยไปหาน้องนะ ถึงเราบ่ได้ขอได้หยังดอก ข่อยมีหยังก็ซื้อโจ๊กเรากินหมด เพราะว่าข่อยอยากไปหาด้วยใจ ข่อยไปด้วยความข่อยอยากไปหาน้อง หรือว่าความฮักก็ว่าได้ เราอย่าไปบอกให้เล่านายอันนั่นก็ได้ อย่าไปบอกให้เล่าว่าเล่าฟังกินข้าวนำข่อย อย่าไปคิดว่าซ้ำนี่เราหาซื้อกินได้ดอกซ้ำไก่เนาะ มันก็บ่ได้ราคาแพงหยังกรอกกระเดีย นายอันก็สิเว้าแล้วก็ เฮ็ด YouTube คือกันแล้วก็สิมีเงินเดือนเงินดาวเราคือกันนั่นล่ะ มันก็พอได้กินอยู่ดอกแล้วก็บ่ถึงกับสิเป็นคนแบบ ผู้ใดไปหาก็ซื้อให้เรากินแล้วก็กินเนาะ คือข่อยนี่ล่ะ ไปหาน้องก็ซื้อหยังสู่น้องกินเพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดคลิป คนอื่นมาเขาก็เอามาถ่ายคลิปเลี้ยวคลิปหยังกับน้องเขาก็มีของฝากของต้อนโดยที่เขาบ่ได้ขอนะ เสียงน้องมันซักผ้าแล้วพี่น้อง เสียงน้องมันซักผ้า บักเสียขาวนี่มันเป็นผู้ใดวะนั่น บักเสียขาวมันเป็นไผวะนั่นพี่น้อง ก็มีคนไปตอบกองแตก บักเสียขาวนั่นไม่ต้องไปดูมันนะ เพราะว่าเมียเป็นคนลาววะนั่นตอบแทนพี่น้อง แล้วก็ออกมาด่าคนยันพ่อยันแม่วะนั่น เนี่ยคนบ่รู้ก็เอาไปเว้าไปว่า น้ำมนต์บ่เคยด่าพ่อด่าแม่คนก่อนเด้ แต่คนมาว่าให้เล่านะโอ้ได้กินไก่พี่น้อง ไก่ดิ้นร้อนอะไรเนี่ย แล้วก็บังเอิญน้องก็ขามมากก็บังเอิญนายอันมาเล่น มันก็ท่วมกันหลายสิ่งหลายอย่างเขาเฮ็ดคอนเทนต์กันซื่อๆบ่ได้นัดแนะอิหยังกันเด้อพี่น้อง บางคนก็มองให้น้อง นางอ้นน่ะ ว่านัด มาหานายอัน ปาผัวแล้วนัดมาหาผู้บ่าวจังซี่มันก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง มันเป็นความบังเอิญ มันเป็นความบังเอิญที่มาพ้อกัน เฮาบ่ได้นัดแนะกันไว้ แล้วข้อยก็บ่แม่นผู้กำกับ ข้อยบ่ได้เป็นคนเขียนบทละครนี่ขึ้นมา เฮามาพ้อกันด้วยความบังเอิญ บังเอิญข้อยไปเล่นนายอันความหมายที่บอกให้ฟังพี่น้อง แล้ววันนี้น้องมนต์เนี่ยลืมรองเท้าน้องมาหน้า น้องมันเลยโทรมาถามเขาว่า ไอ้เพชรมุกดาหารนี่อยู่ไกลบ่ ก็ห่างจากโตบ้านโตมาก็มัน100 กว่าโล อย่างนั้นผมอยากไปเฮ็ดคอนเทนต์อยากไปเล่นมุกดาหาร ผมจะเอารองเท้าไปคืน ไอ้เพชรนำแล้วผมไปเล่นนำเด้อ ก็พอดีน้องอ้นก็เพิ่นก็สิไปธุระของเพิ่นก็มามันจังซี่ล่ะพี่น้องมันบ่แม่นข่อยกำกับข่อย <laughs> บ่มีสิทธิ์อำนาจปานนั้นเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาลงกับข่อยโดยที่ข่อยบ่รู้เรื่องเลย อันน้องเมียก็ไปเคยนี่ก็บ่จักจบจักสิ้นพี่น้อง เว้าอยู่หมดปีนะเอ้าเข้าไป ต่างคนต่างมีครอบครัวต่างคนต่างเฒ่าแก่หมดแล้วสิเว้าไปหยังซ้ำเก่าอยู่บ่เลิกบ่แล้ว จักยามใดมันสิจบสิ้นนะเดี๋ยว ก็มีคนหนึ่งเว้าแล้วกองแตกก็มาบักหลายบัด ต่างกินข้าวไปนำพี่น้อง อันนี้มีแนวบอกเหมือนกัน ขาดๆจั่งใดบุ อันนี้ก็ตีเป็นพระเอกในคลิปเนี่ย ปกป้องนายอัน ปกป้องนายอันปกป้องน้องเนาะคลิปนี้ตีเป็นคนดีพี่น้อง แต่ว่าก็เว้าจากใจเด้สิ่งที่เว้ามาเนี่ย ปกป้องนายอันปกป้องน้องอะนะ ข้อยบ่ได้กำกับพี่น้อง ขอแม่นผู้เขียนบทเด้อเรื่องราวมันเป็น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแบบเฮาบ่ บังเอิญนะ มันหลายคอมเมนต์ข้อยจำบ่ได้ แล้วข้อยสิมาเว้าแล้วข้อยกินข้าวแล้วข้อยบ่ลืม ที่ข้อยอ่านมาแม่นว่าจั่งใดล่ะ แล้วข้อยเล่มต่ำเอาโต๊ะมานี่ก่อนเด้อพี่น้อง บัดสิมาเว้าแท้ๆเขาบ่ได้เขียนมาเนาะ ข้อยอ่านมาแล้วในหัวข้อยแล้วบัดสิมาเว้าข้อยบ่ลืมบัดนี้ <laughs> แต่คอมเมนต์นี่เฮ็ดให้ข้อยอยากหัวได้ ซูมอะไรก็หัวได้อันที่ว่า บักหนึ่งหิวแสงบักหนึ่งหิวข้าวพี่น้อง <laughs> โอ้ยอยากหัวบ่เซา อันคนที่คิดขึ้นมาถามนี่ก็ซั่น ข้อยก็อยากรู้ความคิดคือกันเนาะ อันที่เว้านายอันแล้วก็ เฮ็ดจิมมาหลายปีแล้วก็สิมีเงินอยู่ดอกทำสิซื้อไก่กินซื้อก็ได้ <laughs> เห็นว่าจั่งซั้นก็ได้ มันก็รถใหญ่เราก็ยังซื้อได้
อ้ายนอนเลย
มอไซค์เราก็ซื้อได้
จะนอนอยู่เทิงมือนอนตาราง
สิไปว่าเราอยากหิวข้าวอยากกินเฮาปานนั้นมันก็บ่แม่นน่ะ
นอนอยู่เทิงกับลูกบ่
เขาบ่มีเงินเขาสิซื้อรถมอไซค์เงินสดนายอันน่ะ
อยู่เทิงกับลูกบ่
ข้อยดีใจตรงที่ว่าน้องเขาบ่รังเกียจข้อยนะ ขนาดข้อยบอกให้น้องเราฟังว่า ช่องอ้ายมันมีแต่ดราม่าเด้ มันมีแต่คนเขาเจ้าเอาไปแฉเอาไปหยังที่เพิ่นบ่มัก โตยังอยากเล่นนำอ้ายอยู่บ่ ผมบ่สนใจเด้ผมบ่ได้สนใจคอมเมนต์น้องมันว่า ผมว่าบ่ได้อ่าน ผมอยากไปเล่นนำอ้ายผมก็ไป โตบ่ย้านเขาด่าโตบ่ว่าโอ้ย คันย้านสิมาเฮ็ดหยังเพิ่นก็ว่า ก็แสดงว่าเพิ่นยังอยากมาเล่นนำเฮา เดี๋ยวแม่งก็ต้องไปเว้าข้อยกับน้องมนต์ว่า
สาว
สูเป็นครอบครัวอันตราย
นี่มีผัว
เป็นกาลกินีเป็นเสนียด
นี่
จังไรจังซี้นะ สิไปเฮ็ดให้ช่องนายอันดับว่าซั่นพี่น้อง สิไปสั่งไปเยี่ยมบ้านเขา
มันคือข่อย
จะนำแต่เรื่องร้ายๆไปสู่นายอัน
อันที่ไปส่งน้องสาว
คันเว้าง่ายๆบ้านเฮาก็คือว่า
ไปแล้วแม่
ข่อยกับเมียข่อยนี่
แต่งตัว
สินำสิ่งชั่วร้ายไปหานายอันว่าซั่นซะ
ด้วย
ทั้งๆที่เจ้าตัวเขาบ่ได้คิดแบบนั้น
ไม่คิดอะไรเลย
คันเขาคิดแบบนั้นเขาบ่นำมาหาข่อยดอกพี่น้อง แล้วอยากมาเล่นนำข่อยหลายเที่ยวเด้แต่ข่อยปฏิเสธเลาซื่อเพราะว่าข่อยย้านน้องลำบาก ข่อยย้านน้องบ่สะดวกมา คันอยากไปเล่นอ้ายไปหาก็ได้ บ่เป็นหยังข่อยอยากไปข่อยอยากไปเพิ่นว่า เขาอยากมาด้วยใจ บางคนก็ว่าแล้วมาตัวรอดกินมึงซื่อดอก
เพราะว่าผัวข่อย
นายอันน่ะเขาสิมากินมึงซื่อดอก
ข่อยเป็น FC เจ้า
บ่แม่นเด้
ข่อยเป็น FC
จากข่อยสัมผัสแล้วนายอันเนี่ย แล้วก็อยากซื้อให้ข่อยกินกันแต่ข่อยบ่อยากกินข้างนอกจังไปเฮียนเราแล้วก็ว่าเราสิฆ่าไก่ฆ่ากาสู้กิน ก็ถือว่าเราเป็นคนยังถึงสิเว้าเล่นเว้าอีหลีแล้วก็ยังมีจิตใจที่ดีงามนะพี่น้อง
เจ้าผัวข่อย
น้ำมนต์บ่หยอกว่าสิยืมเงินเนี่ยเอามีก็ให้แล้วว่ะ เอาอย่างน้อยแล้วก็ยังมีจิตใจดีแล้วพี่น้องคิดถึงเราสิเป็นคน
เฮ้ย
เงื้องะคือพี่น้องอันนี้เขาบ่ได้บอกให้นายอันเด้อความหมายเราเป็นสไตล์แบบนั้น แต่เราก็จิตใจดีแล้วพี่น้องเด้ออย่างน้อยเราก็บ่ไปหาด่าคนนะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าโอ้มื้อนี้มาดึกเลยมื้อนี้ สวัสดีครับ พี่น้องกัน ไงเราสิ่งที่บ่าวเพชรเว้ามาเนี่ยก็ สิเชื่อบ่เชื่อจั่งใดก็บ่รู้นำเนาะพี่น้องเอาเป็นว่าข้อยได้เว้าความรู้สึกระบายก็โอเคแล้วพี่น้อง